การแนะนำของผมก็คือว่า 1 ขอให้ผู้ขับขี่นะครับเตรียมสภาพความพร้อมของตัวเอง นะครับพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับและถ้ารู้สึกล้านะครับให้จอดพัก นะครับอย่าฝืน และถ้ารู้สึกเบรกไม่ค่อยดีนะครับหรือว่าสภาพความพร้อมรถไม่ดีให้จอดข้างทางมันเราจะมีจุดจอด emergency parking อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นข้างบนนะครับหรือว่าข้างล่างนะครับ หรือตรงจุดตรงบริเวณด่านก็ได้ ถ้ารู้สึกว่ารถไม่พร้อมอย่าไปต่ออย่าฝืนพักก่อนตรวจสอบดูก่อนอย่างน้อยให้เบรกมันเย็นลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการ change เกียร์นะครับการ change เกียร์ขอให้ใช้เกียร์ต่ำ นะครับเกียร์3เกียร์2เกียร์1เกียร์2เกียร์3อย่าไปสูงกว่านี้เลยครับมันอันตรายโดยเฉพาะช่วงกม30 31ถึง37ถึง31เนี่ยนะครับอันตรายก็ ช้ากันนิดนึงนะครับระวังช่วยกันระวังแล้วกันกรมทางหลวง จังหวัดเชียงใหม่เราก็ทำได้ในส่วนหนึ่ง ความพร้อมของประชาชนความพร้อมของรถอันนี้ก็ต้องพึ่งทางประชาชนผู้ขับขี่แล้วครับว่า เตรียมให้พร้อมนะครับแล้วเราจะได้ท่องเที่ยวกันอย่าง สนุกนะครับมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยไปด้วยกันครับ